งานทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ร้อยตำรวจตรีทองนาคดวงพรหมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ตำบลบึงกระจับ แล้วก็เดินทางมาถึง
จังบ่ทันเวลาสิไปมาที่ป่าคนตายรับนิมนต์วันนี้พอดีจานเลยสอว่าเขาตายโรคหยังนอตายไข่บ่หรือตำรวจ
งานบุญนะครับเด้อ นี่ นะครับเป็นตำรวจแล้วครับ เป็นตำรวจงานทำบุญฉลองอัฐิ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้นะครับ ผู้วายชนคือ
จันสออยู่บ่เศร้าญาติผู้ออก
ร้อยตำรวจตรีทองนาคดวงพรหมนะครับ
ปากว่าว่าเขาตายแนวนี้ตัวสาวผู้นั้นเอาผัว
นี่ครับ ครับ
บ่ให้ผัวเขาใกล้
บริเวณงานนะครับเด้อ
มาแล้วได้ครึ่งปีก็จน
แม่ป้าหันมาทางพี่ ยูทูบได้นี่ ยูทูบ
เอ้าเหงาเหงาเหงา นี่ครับบริเวณงานนะครับ
รักกันก็ต้องหึงหวงนะรักกันก็ต้องหึงหวงไปไหนก็พวกมันผูกแล้วเป็นพวกแก้ว
กำลังม่วน
มีแก้วอยู่ตามธรรมดาจะไปไรไปนาไปไหนไปด้วยกันกลางคืนหรือว่ากลางวันอย่าได้ห่างกันนั่นแหละดีแต่ผัวเมียผู้นี้เป็นธรรมดาไปแน่จักหน่อยจักน้อยจักหน่อยบ่ปล่อยผัวที่ดีไปใส่นั่นก็แม่นหานำผัวไปทำงานจ้างไปรถไปรับไปนำถูกตาก็บ่ได้ฝาคอยข้างไปพร้อมเพิ่นจังยอมเห็นผัวต้องเห็นเมียพร้อมไปนำกันนอลองสอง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 ไปใส่บ่อตึกแหหมู่นั่นก็ไปพร้อมฟังกันกะจังว่าเมื่อหนึ่งนั้นโทกับ
อันนี้เจ้าภาพนะครับทองแถมดวงพรมอยู่ขวามือนะ นี่แม่ครัวเลยครับเด้อนี่กำลัง บริเวณงานครับคุณเจ้าภาพพระเจ้า นี่พระเจ้า บริเวณงานคุณเด้อครับเด้อ แม่ครัว สวัสดีครับ
ค่ะ สบายดี
อยู่ดีมีแห้งจ้ะ
ดีไหม
เหมือนเช่นเคยมื้อนี้งาน
เก้า
ร้อยตำรวจตรี ทองนาคเตะ ทองนาคดวงพรหมเนาะ มายังพระ นี่บริเวณงานนะครับเด้อตอนนี้พระยังว่าฮัดมา เดี๋ยวพระมาก่อนดูครับรอเวลาอยู่ พระเดชพระคุณกำลังเดินทางมานะครับเพื่อจะสวด มนต์แรงด้วยครับ
ภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
ครับตอนนี้พระกำลังสวด
สัพพสังฆา
พุทธมนต์เย็นนะครับ
นุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต
ญาติโยมสาธุชนเพิ่นกำลัง นี่บรรดาพี่น้องนะครับ
เหลืองเหมือนกันเนาะ
นี่บรรดาพี่น้องนะครับกำลังฟังพระสวด